สวัสดีครับ ก็วันนี้เป็นวันเสาร์ตัวละครใหม่มาอีกแล้วนะคือตอนนี้ตัวละครแทบจะมาทุกแบบสัปดาห์เลยนะ ก็เป็นเรื่องที่ดีแต่อ้าวเฮ้ย ตัวนี้เหมือนจะอยู่สองสัปดาห์นะครับ ก็สัปดาห์หน้าก็จะไม่มีตัวละครอะไรเข้า ก็มันมาเป็นกิจกรรมวาเลนไทน์ด้วยนะผมก็เพิ่งเพิ่งนึกขึ้นได้นะครับว่าเออเดือนนี้มันเดือนกุมภานี่นะมีวันวาเลนไทน์ด้วยนะเรียกว่าลืมไปแล้วนะครับวันวาเลนไทน์ก็สามารถเอามาทำเป็นกิจกรรมได้นะโอเค เรามาดูกันที่ตัวละครกันดีกว่านะครับ ก็เป็นริเซนะ และแบบตอนนี้ผมว่านะตัวละครแท็กไม่มีไม่และแท็กไม่มีองค์กรนี้น่าจะเริ่มเล่นได้แล้วเนื่องจากตัวละครที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นตัวไม่มีองค์กรซะเต็มไปหมดเลยนะเริ่มตั้งแต่ฮิเดะมาถึงริเซแล้วก็อะไรตรงนี้นะก็ริเซร่างนี้เท่าที่ผมดูคร่าวๆก็ถือว่าดีมากๆเลยนะโอเคเราจะมาไล่ skill กันนะครับ ปรับไปเลเวลหนึ่งก่อน เอางี้ เอาอ่านแบบเร็วๆเหมือนเดิมนะเพราะเราขี้เกียจมาก <laughs> เริ่มจาก skill หลักก็จะเป็นการโจมตีนะ สี่ร้อยยี่สิบ ก็เป็น skill เดี่ยวอยู่แล้วเนาะ ของใจแตกนะครับ ใจแตกก็คือ pen rate ของ skill นี้เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มองข้ามการป้องกัน What คือเพิ่ม pen rate แล้วก็เพิ่มมองข้ามการป้องกันคือไม่รู้มันจะไปช่วยอะไรกันนะ แต่นั่นแหละครับผม แล้วก็สร้าง damage เพิ่มเติมอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของตนเอง อ๋อ ของตนเองนะ เออต่อมาที่ skill การโจมตีร่วมมือนะ skill นี้น่าเป็นอะไรที่แบบโซ่หลุดที่สุดแล้วนะครับ หลังจากตัวละครฝ่ายเราที่ไม่มีองค์กรโจมตีนะครับ พูดผิดใช้ Active Skill นะ ก็จะทำการโจมตีช่วยเหลือใส่เป้าหมายนะครับ สร้าง damage ล่อใจของ damage ล่อใจนะ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ล่อใจก็คือ มองข้ามการป้องกันทำให้ เอช พี สูงสุดของตัวเองเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ my god ของปริมาณ damage ครั้งนี้โดยค่าสูงสุดเพิ่มสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นฐานสูงสุดของตัวเองนะ ก็คือตีแรงมากเลยนะ แล้วคือแบบไม่มี limit ด้วยนะ คือตีได้เรื่อยๆ ก็ต้องไปดูว่าสามารถ combo กับฮิเดะได้หรือเปล่า ถ้า combo กับฮิเดะได้คือแบบโอ้โห โซลุดจัดนะครับ คิดว่าได้ด้วยนะ ต่อมาก็จะเป็น skill ที่สองนะครับ ทำให้ตัวละครไม่มีองค์กรฝ่ายเราได้รับความสามารถพื้นฐานเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ การป้องกันคีเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการโจมตีช่วยเหลือจะมอบเอฟเฟกต์หวั่นไหวให้กับตนเองนะครับ โอ้โห ชื่อเอฟเฟกต์ <laughs> หวั่นไหว เมื่อเอฟเฟกต์หวั่นไหวจะทำให้ตัวเองได้รับเอฟเฟกต์เสน่ห์นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์หวั่นไหวสำหรับได้สูงสุดสามรอบ หวั่นไหวคือทำให้ skill active ของศัตรูทั้งหมดสร้าง damage โอ้โห ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ เสน่ห์ก็คือดึงดูดการโจมตีทั้งหมดเข้ามาตนเองนะ โอ้โห เป็นยังไง เป็นแท่งเป็นในตัวด้วยนะครับ เอฟเฟกต์จะถูกลบหลังจากได้รับ damage skill active แล้วทำให้เป้าหมายได้รับเอฟเฟกต์หยุดชะงัก โอ้โห เอ้ย โอ้โห ตัวนี้อันตรายจัดเลยนะ ทำเป็นเล่นไปนะครับผม บอกแล้วตัวเนี้ยของแท้นะครับ ต่อมาก็คือลด damage skill ที่สามนะครับ เมื่อเริ่มการต่อสู้มอบเอฟเฟกต์หวั่นไหวให้กับตัวเองหนึ่งขั้น เมื่อตนเองมีเอฟเฟกต์หวั่นไหวจะทำให้ตัวเองได้รับ damage และ damage อ่า จะทำให้ตัวเองได้รับ damage ได้รับ damage <laughs> ช่างมันเถอะ ได้รับ damage และ damage เพิ่มเติมลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อ แล้วก็ได้การป้องกันคี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อตัวเองได้รับ damage เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงศูนย์หนึ่งเราจะทำให้ฝ่ายเราทั้งหมดหนึ่งรอบได้ป้องกันคีโอ้โห ก็คือเอาดีๆครับคีย์หลักของตัวนี้เนี่ยอยู่ที่สอง skill บนเลยนะ skill ล่างก็ถือว่าใช้ได้แต่ก็งันๆนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ คือถ้าจะโดน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทั้งทีมน่าจะหายหมดแล้วนะครับผมอืม แต่ก็ดีหมดเลยนะคือตัวนี้ดีสาม skill เลยนะครับ โซ่หลุดจัดนะแต่ข้อเสียคือมันเป็นตัวไม่มีองค์กร และน้อยคนมากที่จะเล่นไม่มีองค์กรนะครับเอาผมให้ดู อันนี้ซื้อผมนะครับ คือปัญหาคือตัวไม่มีองค์กรเนี่ยมันเพิ่งจะได้รับ ความเมตตาจาก จี เอ็ม เกมนี้นะครับคือก่อนหน้านี้มันแบบ ไม่มีอะไรมันเล่นไม่ได้นะและเกมนี้คือมันแบบโดนบังคับให้เล่น แท็กเดียวค่อนข้างจะลำบากนิดหนึ่งเพราะอย่างที่รู้กันว่า เกมนี้มันต้องอัพพรสวรรค์อำนาจและพรสวรรค์อำนาจเนี่ยเพิ่มพลังเยอะมาก และมันคืนไม่ได้นะครับอัพแล้วอัพเลยก็หมายความว่าถ้าเพื่อนๆเลิกไปแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนสายเนี่ยก็จะทำให้ทีมเพื่อนๆพลังน้อยมันก็เป็นอะไรที่ยากมากในการเปลี่ยนสายแต่ถ้า ปั้นเล่นๆเอามันก็ทำได้อยู่นะครับแต่มันก็จะไม่สุดเนี่ยเพราะว่าติดเรื่องพรสวรรค์ รวมถึงฉากด้วยนะก็เป็นอะไรที่ น่าเสียดายนะครับสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนสายก็เปลี่ยนไม่ได้นะหมายถึงผมนั่นแหละโอเคมาเรามาสุ่มกันดีกว่านะครับก็อืมจริงๆอยากได้สามดาวนะจะได้เอาไป แบกแต่ว่าแบบเปลืองนะครับเก็บไว้ยัดอันติคูดีกว่าเพราะว่าเราถลำมันเหลือเกิน ตอนนี้แท็กไม่มีองค์กรระดับ อี เอ็กซ์ เนี่ยผมก็เล่นผ่านได้สองด่านแล้วนะครับผมด้วยความช่วยเหลือจากฮิเดะกับ ริเซะแล้วก็ ชูนะครับ เอ็ม เอ็ม ก็ช่วยได้อยู่นะครับ แล้วก็เอ่อลืมชื่อละ ยูตะนะครับโอ้โหสามสิบโลไม่มีลุงนะครับดวงดีเหลือเกิน ลุงมาแล้วนะครับผม ก็น่าจะเอาแค่หนึ่งตัวนะตัวเปล่าแล้วข้อเสียคือมันเป็น limited นะมันปั้นยากด้วยช่างแม่งนะครับ โอเค ก็ถ้าอยากปั้นเดี๋ยวค่อยไปหาเศษในอนาคตละกันนะ ถ้ามาก็หยุดเลยตาม step จุดๆๆมีโอกาสเป็นไปได้สูงมาก นี่ครับผมได้เร็วอย่างนี้ แล้วก็ทิ้งไว้แค่หนึ่งตัวละกันนะแต่อยากได้หลายๆตัวเหมือนกันนะแต่ช่างมันนะครับ ผมเชื่อว่าเร็วๆนี้นะ น่าจะเป็นแท็กอื่นแล้วแหละนะครับเพราะว่าไม่มีองค์กรมาสองรอบติดนะครับตัวที่แล้วก็เป็นเอ่อไอ้เจ้า ตัวนี้เนาะ ก็ไม่มีองค์กรแล้วก็รู้สึกว่าก่อนหน้านี้ก็ตัวนี้หรือเปล่าวะ ไม่ ได้เรียกว่าได้ได้รับความเอ็นดูเป็นพิเศษเลยนะถือเป็นเรื่องดีจัดนะครับมาอัพกันเถอะ ขอดูพลังหน่อยแล้วกันนะครับ ไม่แย่นะพลังอันดับห้าตอนนี้นะครับ ตุ๊ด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 อัพไปเลยนะ ของหมดเหรอไม่เป็นไรนะครับ น่าจะมีเหลืออยู่ ป้องนิ้งโอเคครับโคตรดีเลยนะระบบ ปรับแต่งอัตโนมัติเนี่ยเป็นอะไรที่ควรทำมาตั้งนานแล้วนะคือมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ Life Improve ส้นตีนอะไรไม่เรียกสักอย่างหนึ่งนะผมก็ลืมชื่อไปแล้วนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบมากเลยก็คือตอนนี้ เราสามารถทำการ อัพเจ้านี้ให้เป็นระดับสีรุ้งได้แล้วนะโอ้โห ดีจัดๆแต่ว่าอะไรแต่ว่าทำเป็นสีแดงไม่ได้นะทำเป็นสีรุ้งได้เลยนะครับก็ ไม่รู้เหมือนกันเพราะเหตุใด นะครับ แล้วก็ไม่ใส่ใจรายละเอียดเล็กน้อยนะ แล้วก็ดูครับตีบวกทั้งหมดอะโป่ง แต่ข้อเสียของตีบวกทั้งหมดมีหนึ่งอย่างก็คือ นี่นะครับกดตีบวกทั้งหมดเนี่ยมันจะเปิดไอ้นี่ไปด้วยนะแล้วปิดไม่ได้คือถ้าผมอยากไม่อยากเปิดผมก็ทำไม่ได้นะมันบังคับเปิด นะครับ ก็ฝากนิดนึงฝากนิดนึง <laughs> นี่ฝากนิดนึงนะครับ <laughs> เราไปสุ่มอาวุธกันดีกว่านะครับโอเคผมล็อกไว้อยู่ด้วยโอ้โหเป็นยังไง ได้รับ ยู อาร์ มาเลยนะเร็วจัด ผมล็อกไว้ก่อนแล้วยังไงล่ะ <laughs> ร้อยห้าสิบนะครับ เหลืออะไรอะเหลือแค่อัพทั้งหมดละมั้งผมจะไม่ผิด นะครับปึ้มโอเคเหลือแค่อันนี้แล้วนะครับแต่ช่างแม่งไปก่อน เรามาตีกัน ปรับ มาดูดีกว่านะครับว่า มันคอมโบแบบฮิเดะได้เหมือนที่ผมต้องการหรือเปล่าถ้ามันได้ก็รู้กันว่ามันจะโซ่หลุดขนาดไหนนะครับ ใส่ไปฮิเดะ ริเซะแล้วก็ ตัวนี้ทำส้นตีนอะไรได้ผมก็ไม่รู้นะครับอันนี้รู้สึกว่าต้องเป็นตัวสำรองนะถ้าไม่ผิด คือผมไม่ได้เล่นแท็กไม่มีองค์กรผมก็เลยจำไม่ค่อยได้นะขออ่าน skill ก่อน นี่ความจำผมก็ดีอยู่ แล้วตัวสุดท้ายใช้เป็นอะไรดีนะครับยูตะ ลำมันละไม่ได้อะ ได้แหละใครห้ามผมอะไม่มีหรอกนะครับ มาเรามาดูดีกว่านะว่ามันจะ ลั่นจริงหรือเปล่านะครับถ้ามันลั่นจริงนี่ปิด auto โอ้ไม่ทันละ โอเคไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับ เออ สกไปครับสกไปหนึ่งที อือหือคือไอ้คำว่าไม่มีองค์กรเนี่ยมันก็หมายถึงตัวเองด้วยนะครับดูดิ <laughs> ตัวเองไล่โจมตีก็ตีเหมือนกันนะโหโคตรเท่นะครับแล้วก็อย่างที่เห็นว่ามันติดนะคือ มันไล่ตีนะดูดิ
匂い変わってるね。
ก็น่าจะเฟี้ยวเลยนะคอมโบดีมากกับฮิเดะ ก็คล้ายๆกับไออาโตะแสงนะโอ้โหลั่นจัดนะครับ
手応えないな。
นี่ก็ปล่อย auto ไปเลยแล้วกันนะ
匂い変わってるね。
damage ก็ไม่ค่อยเยอะนะเพราะไม่มีดาว ถ้ามีดาวจะเยอะกว่านี้นะครับ สวยงามตามตรงเรื่องอะ คือผมบอกเลยว่าแท็กไม่มีองค์กรเนี่ยเล่นได้แล้วนะยิ่งเพื่อนมีตัวแสงมืดของไม่มีองค์กรเนี่ยยิ่งจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะ
手応えないな。
แต่คีย์หลักผมว่าเนี่ยสามตัวนี้นะถ้าสี่ตัวเพราะว่าแท็กไม่มีองค์กรเนี่ยรู้สึกว่ามีแค่ไอ้เจ้ายูตะที่มันใส่เป็นร่างนั้นตัวเดียวที่มี เอ่อเรียกว่าไงนะเป็นสำรองก็มีผลนะครับ อืม ก็จะเล่นถ้าจะเล่นแท็กไม่มีองค์กรเนี่ย ตัวที่ควรมีก็จะเป็นฮิเดะอันนี้นะครับ เก่งสุดสำหรับตอนนี้เลยนะ ในเรื่อง support นะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวสำรองก็มีผลตัวเดียวนะครับถ้าผมจำไม่ผิด อ่าอันนี้สำรองก็มีผลเพราะว่าที่เหลือมันไม่ใช่นะครับ
歌です。
เนี่ยมันไม่ใช่นะ หรืออย่างพวกกระหลงกระหลงโปกโปกเราไม่ต้องดูหรอก อ่าอย่างตัวนี้นะตัวนี้ก็ไม่ใช่
頑張って殺そうね。
ส่วนที่เหลือก็ไม่ใช่เหมือนกัน เป็นตัวแบกหมดนะ ตัวนี้แรงมากเลยนะครับ ไม่ไม่อ่านให้ฟังเลยขี้เกียจ ตัวนี้ก็โง่มากเลยนะ แต่ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะครับ <laughs> ส่วนตัวนี้ก็โง่สุดเลยนะครับผม <laughs> ส่วนตัวนี้ก็ตัวใหม่นะ
頑張って殺そうね。
ผมก็ลืมไปแล้วทำอะไรได้นะครับ อืม ก็ไม่ใช่สำรองก็มีผลเหมือนกัน ก็คือเหมือนที่ผมบอกนะ มีแค่ตัวเดียวที่เป็นสำรองก็มีผลสำหรับของแท็กไม่มีองค์กรนั้น ตัวนี้ก็จะสำคัญที่สุด ฮิเดะ แล้วก็ลิเซร่างนี้ก็ ผมว่ามัน up skill ค่อนข้างจะง่ายสุดแล้วนะครับ แบบแค่แค่ตีก็ up เลยนะ คือมันเหมือนยูตะเลยนะ แถมมันได้ตีด้วย มันก็เลยดีกว่ายูตะนี่แหละ แล้วก็แน่นอนตัวใหม่ตัวนี้นะครับโหโซหลุดจัดเป็นทั้งตัวแท้งตัวทั้งทำ damage ในตัวเองอะเท่ไปไหนครับ ส่วนอีกหนึ่งอีกหนึ่งตัวผมคิดว่าต้องเป็นเจ้านี่นะครับผม เจ้าเนี่ยส้นตีนชื่ออะไรวะ เอ่อ ยูตะนั่นแหละครับผม ก็คิดว่าน่าจะเป็นเซตนี้นะสำหรับคนที่เล่นแท็กไม่มีองค์กรจะเป็นยูตะอิเซลิเซฮิเดะแล้วก็ยูตะ support อีกหนึ่งตัวนะครับ โอเค อันนี้ความเห็นส่วนตัว จริงแท้แน่นอนเชื่อได้หรือเปล่าไม่รู้ผมไม่ได้เล่นนะครับ โอเค มานี้แล้วกันสำหรับตัวละครลิเซผมให้ไปเลยว่าเป็นตัวติด meta สำหรับแท็กไม่มีองค์กรแน่นอน แต่ว่าใครเล่นไม่มีองค์กรนะก็ไม่รู้เหมือนกัน คือแบบถ้ามันเปลี่ยนได้นะผมไปแล้วผมไม่อยู่หรอกนะครับ อันติคุเนี่ยโง่เหลือเกิน ผมกำลังรอการมาของตัวแสงมืดตัวต่อไป หวังว่าจะเป็นหวังว่าจะเป็น เอ่อ อันเทคูนะครับ นะ ขอร้อง จี เอ็ม แอดมินแอดเปรี้ยว ช่วยผมด้วย